ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับครูจันอีกครั้งหนึ่งนะคะเรามาเรียนรู้ภาษาไทยกันวันนี้ครูจันจะพาเด็กๆมาเรียนสระอีกหนึ่งตัวนะคะซึ่งมีเสียงสั้นนะคะเรามาเรียนรู้สระเสียงสั้นกันอีกหนึ่งตัวแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูจันมีนิทานมาฝากเด็กๆกันนะคะเรื่องว่ามะลิลิงน้อยช่างคิดเราไปฟังนิทานเรื่องนี้กันเลยค่ะ
นิทานสระอิ มะลิ ลิงน้อยช่างคิด มะลิเป็นลิงใจดี เกิดวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน อายุ 1 ปี บางครั้งมะลิคิดอยากเป็นลิงของคนเกาหลี แต่มะลิไม่ชอบกินกิมจิ บางครั้งมะลิคิดอยากเป็นลิงของคนญี่ปุ่น แต่มะลิไม่ชอบกินซูชิ ปลาดิบ วาซาบิ และโดรายากิ บางครั้งมะลิคิดอยากเป็นลิงของหญิงแก่ แต่มะลิไม่ชอบกินผักกระถิน จิ้มน้ำพริกกะปิ บางครั้งมะลิคิดอยากเป็นลิงของเด็กผู้ชาย แต่มะลิก็ไม่ชอบกินลูกชิ้น หรือว่าขนมปังปิ้ง ไม่เอาดีกว่า เป็นลิงอยู่ที่เขาดินอย่างนี้ดีที่สุด ได้วิ่งปีนป่ายไปมาบนต้นไม้ ได้มีเพื่อนมากมาย ได้ให้ความสุขกับเด็กๆ หิวก็กินกล้วย อิ่มก็นอนหัวเราะคิกคิก
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะ เด็กๆชอบฟังนิทานใช่ไหมคะเด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะคะต่อไปเราไปเรียนรู้วิธีการเขียนสระอิกันนะคะสระอิมีรูปแบบ นี้นะคะ เวลาเขียนจะอยู่ข้างบนของพยัญชนะนะคะ จะไม่มีเส้นถ้าเป็นสระอิเราจะไม่มีขีดเส้นข้างบนเด็กๆจำไว้นะคะ เอาละค่ะ เมื่อเขียนได้แล้วเราไปฝึกอ่านคำที่ผสมสระอิกันเลยค่ะกิ อ่านว่ากออิกิ ขิ อ่านว่าขออิขิ คิ อ่านว่าคออิคิ งิ อ่านว่างออิงิ จิ อ่านว่าจออิจิ ชิ อ่านว่า ชออิชิ บิ อ่านว่า บออิบิ ปิ อ่านว่า ปออิปิ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้คำที่ประสมด้วยสระอิที่มีสองพยางค์นะคะ กะปิ อ่านว่า กออะกะ ปออิปิ กะปิ ธิดา อ่านว่า ทออิทิ ดออาดา ธิดา ปิติ อ่านว่า ปออิปิ ตออิติ ปิติ มะลิ อ่านว่า มออะมะ ลออิลิ มะลิ ชิชะ อ่านว่า ชออิชิ ชออะชะ ชิชะ บิดา อ่านว่า บออิบิ ดออาดา บิดา เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้สระอิกันไปแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมอยู่บ้านอ่านทบทวนทุกวันนะคะ เด็กๆ จะได้เขียนหนังสือและอ่านหนังสือได้เก่งได้คล่องนะคะครูจันไปก่อนนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ